เราจะไปส่งบักอันนี้นะคะ
เฮ้ยเห็ดอะไร
เอ้ย
เห็ดเบียร์
เห็ดดาวสะดาว
นั่นเหรอ
ไม่ใช่เหลืออะไรนะ
เห็ดกระเทย
มั่วนี่เราใส่ล้างดาวไฟนะครับ เดินยากนะครับ โอ้ย ไปทางไหน
แจกของอดมไป ไม่มี มีแต่สิว
สิวขึ้นเพราะว่าช่วงนี้กิน นี่
แต่เธอย่าเยอะมากเลย ไม่ดูแก้วมังกรดิ มันมีลูกใหญ่จนระเบิดด้วย
ว้ายแล้วตาดีได้กินยัง
เราดียังไม่ได้กินอ่ะ
โอ้ระเบิดเลยอ่ะ
เนาะ
น้อยยำยางเลยเหรอ
น่ะลูกตรงนั้นน่ะระเบิดยังไม่ได้กินเลยหนูยังไม่ได้กินเลย
น้อยยำยางเลยเหรอ
<laughs>
แปลว่าอะไรอ่ะ
แปลว่ามันย้อย
<laughs>
แปลว่ามันเยิ้มมันย้อย เอ๊ะเนี่ยเดินไม่กระปั้นอีกแล้วเนี่ย
ก็ไปเอาทองตะเทิงเช็ด ชิซูตะเทิงเซตไง
เยอะเยอะหนูมีทิชชู่ในกระเป๋า
เหรอ ตัวตัวสูงอ่ะเนี่ย ปีหน้าฉันก็เช่น
<laughs> น้องไปอยู่ในวันนั้น
น้องอะไรอ่ะ
ไม่ใช่
อ๋อ โอ้ยไม่ได้รับเดทที่ ที่ธรรมชาติเนี่ย
มีวิตามิน
นานแล้ว
วิตามิน A B C D E F
เพราะว่าตื่นสายด้วยวันหยุดอะ วันนี้ตื่นเช้าวะเนี่ย
เช้าแบบตื่นแล้วลูกอาบ ลูกลูกอาบน้ำเสร็จแล้วเพิ่งตื่น
เพราะฉันนอนตีสามอะ
ยังไม่กี่ชั่วโมง
กลัวเปื้อนเหรอ
แม่รถ
แม่หนูย่านขี้ตมอะเอาหนูขี้หลังหน่อยได้ไหม
แม่รถมา หนูคือผู้ชนะ เสียรองเท้า โอ้แม่ระวังเด้อ
ว่าอย่าเหยียบใส่ฉันนะ
อืม
เอาแลกกับการพาไปดูหนังไง
ได
จะไปสามคนไม่ได้ต้องไปทีละสองคน
้
ไม่ได้รถพี่วิ่งไม่ไป รถพี่จะพัง
ไม่
<laughs>
เอาหมวกอยู่ในกระเป๋า ไปไป
โอเคนะคุยกันรู้เรื่องนะโตๆกันนะ
อือฮึ
แม่บอก
ตังก่อน
อ้าว อ้าวฉันว่าจะเอาตังค์ฉันนี่มันไม่ใช่ตังค์ฉันนี่นะ
ตังหนู
อ๋อ อ้าวหมวกอะหมวกอย่าไปให้เพื่อนนะ น้ำใครอะไม่กินไม่เอาไปหรอ เอา อ่า อ่า เชโดเชโด โอ้ย รองเท้า ทำไมเดินยากจังอะ มันฝนตกเดินในสวนไม่ได้เมื่อกี้จะเดินไปในสวนแต่ว่า ลืมไปว่าอาล็อกรั้ว ด้วย นี่ คอนกรีตนี่คอนกรีตนี่เพิ่งได้มา อยู่มาตั้งแต่เด็ก ยังเป็นลูกรังอยู่แต่ว่าอันนี้ได้มาใหม่ๆเลยเนี่ย อุ้ย ตกใจ นี่คือเสียงที่คนที่บ้านอยู่หน้าโรงเรียนจะได้ยินนะคะ ฝนตกแฉะมาก ขยะค่ะนักเรียน อุ๊ย อีกสิบบาทติ๊บนะซื้อขนมกินแล้วอะ <laughs> มันสี่สิบหรอ มันลงเหรอน้ำมันอะ
ลงนานแล้วสองสามเดือน
หรอ โอ้ย ไอเฟรมมันเขินมันบอกคุยตามอะ ข้าวกับ กะเพราแม่ โอ้ยไอ้นี่ฟังไปฟังมาเสียงเจ้าเจ้านิวฮันนะวะ กินขนมกัน ยายก็จะเรียกกินข้าวอีกรอบนึง ตอนนี้ยายกำลังทำซุป ถั่ว ไม่ใช่ซุปถั่วแบบ ฝรั่งนะซุปถั่วแบบอีสาน โอ้ยนะ อืม ที่จอดเลยแม่กูจอดนู่นน่ะร้านเจ๊มวยนู่นน่ะ น้องมันเหมือนหนอนแล้วแม่ก็เลยไม่เอา
ปีปี
แม่สั่งสีน้ำตาลล้วนแล้วเขาส่งอันนี้มา
น้องสามสี่ย่าเพิ่งเปิดนะ
โอเค ขึ้นรถทำยังไงคะ
คาดเบล ที่ เอ็ด พบที่โลตัส
วุ้นเส้นเคยขี่ฉี่ม่วงอะ ตัดไปหลายนาทีเลยนะ
แต่ก็ทำจนจบนะ
เออ
เขาเปลี่ยนเวร
ว่าแต่ยุ่งไม่ได้ถามเค้กเลย
เออ ก็วันเกิดแล้ว
เอาที่มีหน้าร้านได้ไหมมันก็สวยทุกอันแหละ
ไม่ได้นะ
อืม เพราะว่า ยุ่งมากจริงดูดิเราก็มาดูหนังจนดึกเลย
ไม่ไปล้างมือในห้องน้ำ
นี่ของวุ้นเส้นจบแล้ว เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านไปนอนกันนะคะพรุ่งนี้วันเกิดใครก็ไม่รู้ เดี๋ยวมาดูกันนะ